ชินสแกนโกงวันนี้ครับมีแรงงานชาวเมียนมาครับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งได้โพสต์ประกาศตามหางานอยากทำงานต่อในไทยครับเนื่องจากเธอนั้นถูกเลิกจ้างมาได้สามเดือนขาดรายได้ครับปรากฏว่ามีคนติดต่อเข้ามาบอกว่าจะชวนเธอไปทำงานที่ร้านแห่งหนึ่งก็มีการดำเนินการเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมดพร้อมกับเพื่อนแรงงานชาวเมียนมาด้วยกันนะครับรวมเป็นเงินประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับแต่สุดท้ายเงินทั้งหมดเนี่ยทุกวันนี้จ่ายไปเธอยังไม่ได้ทำงานเลยนะครับเดี๋ยวมาติดตามเรื่องราวทั้งหมดพร้อมกันได้ใน ชินแฉทุกกลโกงโกงที่ไหนเราไปที่นั่นในชินสแกนโกงครับ
ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากแรงงานหญิงสองพี่น้องสัญชาติเมียนมาที่มีเอกสารทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายถูกหญิงไทยหลอกเงินไปประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทสืบเนื่องจากก่อนหน้านี้ทั้งหมดได้ถูกเลิกจ้างและว่างงานมาถึงสามเดือนจึงประกาศหางานผ่านโซเชียลเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมากระทั่งมีหญิงไทยรายหนึ่งชื่อโบติดต่อชวนไปทำงานที่ร้านแต่ต้องเปลี่ยนชื่อนายจ้างและทำประกันสังคมใหม่กับทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดเป็นเงินรวม ห้าพัน บาทนอกจากนี้ยังมีเพื่อนแรงงานชายอีกหนึ่งคนที่ถูกชักชวนมาทำงานและต้องจ่ายค่าบัตรแรงงานใหม่อีก แปดพัน บาทแต่เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาทั้งหมดได้ถูกพาไปทำบัตรแรงงานและทำประกันสังคมใหม่ซึ่งหลังจากเสร็จธุระทุกอย่างกลับไม่ใช่อย่างที่ตกลงกันไว้
คนที่แจ้งเรื่องเนี่ยเล่าว่าหลังจากที่ทำธุระเสร็จสิ้นกับคนที่ชวนไปทำงานแล้วนะฮะคือจ่ายเงินกันเสร็จสรรพแล้วปรากฏว่าถูกอีกฝ่ายยึดพาสปอร์ตและก็ปิดเครื่องหนีติดต่อไม่ได้ครับก็เลยมีการตัดสินใจเดินทางเข้าไปทั้งลงบันทึกประจำวันหรือว่าแจ้งความกลับเป็นว่าทางตำรวจนั้นบอกว่าให้ทั้งสองฝ่ายประสานกันมาเจรจากันจะดีกว่าครับซึ่งเธอนั้นยอมรับว่าหมดหนทางในการจะเอาเงินคืนมาจริงๆครับ
หนูหางานให้น้องสาวแล้วเขาโทรมาวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเขาบอกว่าเขาเขาเรียกชื่อของเขาเองนะว่าพี่โบ เขาบอกว่าน้องสาวได้งานหรือยังหนูบอกว่ายังไม่ได้พอดีหนูกำลังหางานให้น้องสาวอยู่ไปทำกับพี่ไหมอ่าเงินเดือนได้หมื่นสาม อ่ะงานอะไรเหรอคะเป็นร้านอาหาร ถ้าน้องมาอยู่ถ้าน้องจะมาทำงานกับพี่แต่น้องต้องแจ้งออกคือ
แจ้งออกจากนายเก่า
ในเก่ามาเป็นนายจ้างของพี่นะแต่แต่แต่ว่ามาเป็นลูกจ้างของพี่
อ่ามาเป็นลูกจ้างพี่
ได้งั้นก็เดี๋ยวหนูโทรบอกเรื่องนะเดี๋ยวหนูจัดการให้
อ่า
เดี๋ยวพี่จัดการเองแต่ว่าต้องทำประกันสังคมนะเขาบอกว่าประมาณห้าพัน
ไป
หนูก็เลยไปหาเงินไปหาเงินแล้วก็ไปยืม
อ่าได้เท่าไหร่
ไล่ยืม ประมาณได้สองพันค่ะ เขาบอกว่าคือต้องใส่ ต้องใส่ F อะไรอะไรสักอย่างเนี่ยแหละหนูก็ไม่แน่ใจค่ะเขาบอกว่าต้องใส่ F ต้องใส่ F เออ เพื่อเพื่อประกันสังคมอะไรประมาณนั้นนะคะพอกลับมาถึงแล้วน้องสาวก็เปิดเครื่องต้องเปิดเครื่องนะคะ
อ่า อ่าต้องเปิดเครื่อง
เพราะว่าเขาปิดเครื่องแล้วก็ลบ Messenger ลบทุกอย่างหมดเลย
เราพอเราเปิดปุ๊บเห็นลบไปหมดเลย
ลบไปหมดรูปภาพอะไรหลักฐานอะไรก็ลบหมดเลย
อ่า
ไม่มีเลยค่ะ
อืม ตอนนี้เราไปแจ้งทางเจ้าที่ตำรวจเขาบอกว่าไง
เขาบอกว่าอ่า พี่เขาบอกว่าพี่เขาไม่ได้เอาโทรศัพท์หนูไปแล้วก็ไม่ได้เอาเงินของหนูไป
อืม
เขาบอกว่าเขาแจ้งไม่ได้
อ้าว
หลังเกิดเรื่องทั้งหมดจึงไปแจ้งความไว้ที่สภ.บ้านดู่จังหวัดเชียงรายทางตำรวจได้โทรไปสอบถามกับหญิงที่ชื่อโบเพื่อให้เข้ามาไกล่เกลี่ยแต่อีกฝ่ายอ้างติดธุระไม่สามารถเข้ามาได้โดยระหว่างที่ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวอยู่นั้นนางสาวโบได้โทรติดต่อเข้ามาพูดคุยพร้อมชี้แจงว่าไม่เคยเอาเงินไปเลยและท้าให้นำหลักฐานมาดูก่อนซึ่งทางผู้ร้องเรียนยืนยันว่าทั้งแชทและข้อความการโอนเงินต่างๆในโทรศัพท์ถูกลบออกไปอย่างไร้ร่องรอยในวันที่ถูกพาไปทำเอกสารทั้งหมดทำให้ขณะนี้เธอต้องการความช่วยเหลือเพราะไม่รู้จะพึ่งใครได้บ้าง
เดี๋ยวเรื่องนี้ต้องตรวจสอบกันอีกครั้งนะครับเพราะว่าฝั่งของคนร้องที่เป็นแรงงานสาวชาวเมียนมาบอกว่าก็จ่ายเงินไปรวมกับเพื่อนแรงงานด้วยกันนะครับแล้วก็เบื้องต้นนั้นปรากฏว่ายังไม่ได้ทำงานแต่ฝั่งของคนที่เป็นคนไทยที่มาชักชวนให้ทำงานนั้นก็บอกว่าอีกฝ่ายเนี่ยยังไม่ได้ให้เงินมาเลยแล้วก็ไม่มีหลักฐานมายืนยันว่าเธอนั้นรับเงินจริงหรือไม่นะครับถ้ามีเนี่ยก็เอาหลักฐานมายืนยันกันสินะฮะเรื่องนี้เนี่ยต้องตรวจสอบกันให้ละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนวันนี้ขอขอบคุณเสื้อผ้าจากแบรนด์วอลลิกไว้ณที่นี้และถ้าใครมีเรื่องราวร้องทุกข์ถูกโกงส่งมาได้ทางเพจข่าว Workpoint 23 แล้วเราจะแฉทุกกลโกงใน ชินสแกนโกงครับ